ผมถือว่าตอนเวลาเราอยู่เดียวกันเนี่ยอยู่บนเรือลำเดียวกันเรือก็ไม่ได้ใหญ่มาก
อืม
เรือก็เล็ก
ค่ะ
อยู่บนเรือเดียวกันเนี่ยไอ้ห้าคนบนเรือเนี่ยมีคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
โทรหาน้องแตงโมในเวลา 20:40 น. เพื่ออะไรครับ
ฮะ 20:40เหรอ
ใช่ครับ
เอาแล้ว 20:40 จะโทรทำไมอ่ะ
ผมส่งไปให้แล้วครับ
บุ๋มได้เห็นแล้วนะคะอันนี้คือขออนุญาตลบเบอร์นะคะลบเบอร์จางๆเบอร์ เนื่องจาก PDPA เนาะคุณผู้ชมเนาะขออนุญาตแต่เพียงแต่ว่าเบอร์นั้นเป็นเบอร์ที่โทรหาน้องแตงโมในเวลา 20:40 จริงๆ เบอร์โทรศัพท์นั้น ดิฉันขออนุญาตพูดเลยนะคะ เป็นเบอร์ของหนึ่งในคนบนเรือจริงๆค่ะ เป็นเบอร์ของคนหนึ่งในเรือบนเรือจริงๆค่ะซึ่งก็งงว่า 20:40 ถ้าคุณอยู่บนเรือด้วยกันสสเต้
ครับ
เราต้องโทรหากันไหม
ไม่จำเป็นครับไม่จำเป็น
ก็เดินไปหาก็ได้ใช่ไหม
ไม่จำเป็นนอกจากว่าโทรศัพท์
หรือผมก็ตะโกนเอ้าพี่เต้อย่างเงี้ย
ใช่นอกจากโทรศัพท์หาย
พี่เต้หยิบเหล้าให้หน่อย
แบบหล่นใต้เบาะอะไรอย่างเงี้ย มันมีอยู่สองเคสคือหนึ่งก็คืออยู่คนละที่สองโทรศัพท์หาย
โทรศัพท์หายโทรหาหน่อยว่ามันอยู่ตรงไหน
รอเสียงรอมีเสียงแล้วเราก็จะรู้ว่าอยู่ตรงไหนมีอยู่แค่สองประเด็นเท่านั้น
เสียงมันดังเกินไปพี่เต้
เสียงบนเรือน่าจะดังเกินไปนี่บางแจ็คบอก
เรือมันดังเพลงก็ดัง
ก็คงไม่ได้ยินอ่ะมันไม่ได้ยินอยู่แล้วเพราะว่าโดยปกติเนี่ยเครื่องมันดังมากสปีดโบ๊ทผมเคยนั่งอยู่
ค่ะ
เวลาจะคุยอะไรกันกระซิบกระซาบกันความลับเนี่ยคุยในเรือไม่ได้ยินจะต้องคุยหน้าเรือแล้วต้องแบบต้องหูแนบกับปากเลย
ต้องกระซิบกลางหูว่างั้นเถอะ
มันงั้นไม่ได้ยิน
แล้วต่อให้โทรแทบตายก็ไม่ได้ยิน
ยังไงก็ไม่ได้ยินเพราะว่าในเรือมันดังมาก
อันนี้เป็นเรื่องใหม่เลยนะคุณผู้ชมที่ดิฉันเองก็เพิ่งได้เห็นนะเอาพูดกันตรงๆอย่างนี้เลยนะ
ให้รายการพี่ผมเป็นรายการแรกเลย
ขอบคุณค่ะ และเราก็เช็คแล้วนะคะคุณผู้ชมว่าเบอร์นี้เป็นเบอร์ของคนบนเรือจริงๆเพราะเรามีเบอร์เขาค่ะ
ครับผม
นี่คือสิ่งที่ดิฉันขนลุก